พาคุณผู้ชมค่ะไปดูคณะสื่อสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก นะคะ ได้ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์การจัดตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ จุดชมวิว หอไข่มุกตะวันออก และรวมไปถึงการวางผังเมือง พัฒนาระบบเมืองอัจฉริยะค่ะ ที่เมืองนครเซี่ยงไฮ้นะคะ สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ วันที่ สอง ของการศึกษาดูงานค่ะ คณะสื่อสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก นำโดยนางมุจรินทองนวล ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก นายธีรพงษ์เพชรรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์ที่ ห้า พร้อมคณะค่ะได้เดินทางศึกษาดูงาน ณ หอรำลึกการประชุมใหญ่ครั้งที่ หนึ่ง ของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติสมัยใหม่ของจีน การเยือนในครั้งนี้นะคะ เน้นทั้งการเรียนรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์ การสร้างความเข้าใจอันลึกซึ้งระหว่างไทยแล้วก็จีน จากนั้นค่ะคณะก็ได้ไปยังหอไข่มุกตะวันออก เพื่อศึกษาดำเนินงานของหอส่งสัญญาณวิทยุโทรทัศน์ ความสูง สี่ร้อยหกสิบแปด เมตร ซึ่งผสานสถาปัตยกรรมทันสมัยกับคติความเชื่อจีนโบราณค่ะ สะท้อนการพัฒนาเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของนครเซี่ยงไฮ้และเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เมืองเซี่ยงไฮ้ศึกษาการวางผังและพัฒนาเมืองอัจฉริยะผ่านโมเดลจำลองขนาดใหญ่ เทคโนโลยีภาพ เสียง และวิดีทัศน์ สามร้อยหกสิบ องศา แสดงทั้งอดีตปัจจุบันและแนวทางอนาคตค่ะ การศึกษาดูงานในครั้งนี้นะคะ มุ่งเปิดโลกทัศน์ เสริมสร้างวิสัยทัศน์ด้านการเมือง การวางผังเมือง เทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมถึงการกระชับความสัมพันธ์ไทย จีน และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ